จักรพรรดิเสวียนจงแห่งราชวงศ์ชิง หรือจักรพรรดิเฉิงหวงตี้ ประสูติเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เป็นพระโอรสลำดับที่สองของจักรพรรดิเจียชิ่ง ที่ประสูติจากพระนางเซี่ยวซูรุ่ยฮองเฮา จากสกุลศรีถาล่า พระนามเดิมว่าไอ้ซินเจียหลัวเหมียนหนิง แปลว่าอาทิตย์อัสดง ต่อมาในภายหลัง เปลี่ยนเป็นหมินหนิง แปลว่าจักรวาล หรือท้องฟ้า ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่าเต้ากวง องค์ชายรองเหมียนหนิง เป็นพระนัดดาคนโปรดของจักรพรรดิเฉียนหลง ในปีเจียชิ่งที่หนึ่ง เดือนสิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด จักรพรรดิเฉียนหลง เลือกหญิงสาวจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ซึ่งเป็นเครือญาติเดียวกับกลุ่มอำนาจของเหอเซิน ให้เสกสมรสกับองค์ชายรองเหมียนหนิง ขณะนั้นองค์ชายรองเหมียนหนิง มีพระชนมพรรษา สิบสี่ พรรษา จักรพรรดิเจียชิ่ง ได้พร่ำสอนให้องค์ชายรองเหมียนหนิง ชิงชังกลุ่มสกุลหนิวฮู่ลู่ เนื่องจากพระองค์เองก็ต้องเสกสมรสกับสตรีจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ที่มาจากกลุ่มอำนาจของเหอเซิน องค์ชายรองเหมียนหนิง จึงทรงเกลียดชังสกุลหนิวฮู่ลู่ เช่นเดียวกับพระบิดา และพลอยชิงชังพระมเหสีจากสกุลหนิวฮู่ลู่ พระมารดาเลี้ยง รวมถึงพระชายาเอก ที่จักรพรรดิเฉียนหลงทรงเลือกมาให้เสกสมรสกับพระองค์ หลังการเสกสมรสผ่านไปหลายปี องค์ชายรองเหมียนหนิงก็ยังไม่มีทายาท และไม่มีทีท่าว่าจะสนใจสตรีคนใด ในปีเจียชิ่งที่แปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสาม จักรพรรดิเจียชิ่ง จึงคัดเลือกสตรีจากสกุลถงเจีย ให้เสกสมรสเป็นพระชายารองขององค์ชายเหมียนหนิง ก่อนหน้านี้องค์ชายรองเหมียนหนิง เคยทูลขอสตรีชาวฮั่นมาเป็นพระชายารอง ถึงแม้องค์ชายรองเหมียนหนิง จะเป็นพระโอรสองค์โปรด แต่จักรพรรดิเจียชิ่งก็ไม่ทรงอนุญาต องค์ชายรองเหมียนหนิง จึงประชดด้วยการสั่งห้ามไม่ให้สตรีคนใดเข้าใกล้พระองค์ ไม่ว่าจะเป็นพระชายาเอก หรือพระชายารอง และจะไม่ยอมมีทายาท จนกว่าพระบิดาจะทรงอนุญาตให้เสกสมรสกับสตรีชาวฮั่น ในที่สุด จักรพรรดิเจียชิ่งก็ต้องทรงอนุญาตให้องค์ชายรองเหมียนหนิง รับสตรีชาวฮั่นมาเป็นพระอนุชายา แต่มีข้อแม้ว่าจะไม่มีการพระราชทานสมรสใดๆให้ และห้ามมีตำแหน่งสูงกว่าพระอนุชายา องค์ชายรองเหมียนหนิง รับสตรีชาวฮั่นสองคนจากสกุลเจ้า และสกุลซุ่น มาเป็นพระอนุชายา ทำให้พระชายาเอกจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ทรงเสียพระทัยเป็นอย่างมาก เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา องค์ชายรองเหมียนหนิงไม่เคยใส่พระทัย และยังแสดงท่าทีเมินเฉยต่อพระชายาเรื่อยมา ในปีเจียชิ่งที่สิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด พระชายาเอกก็ทรงประชวรหนัก ในปีเดียวกัน องค์ชายรองเหมียนหนิง ทูลขอจักรพรรดิเจียชิ่ง เพื่อรับสตรีจากสกุลนาล่าเข้าวังมาเป็นพระอนุชายา ทำให้พระชายาเอกจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ยิ่งตรอมพระทัย และอาการประชวรทรุดหนัก เมื่อพระอนุชายาจากสกุลนาล่าทรงพระครรภ์ ในปีเจียชิ่งที่สิบสาม เดือนหนึ่ง ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยแปด พระชายาเอกก็สิ้นพระชนม์ด้วยวัยเพียงยี่สิบหกปี หลังพระชายาเอกสิ้นพระชนม์ พระชายารองจากสกุลถงเจีย ก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นพระชายาเอก ในปีเจียชิ่งที่สิบสาม เดือนสี่ พระอนุชายาจากสกุลนาล่า ประสูติท่านชายใหญ่อี้เว่ย หลังประสูติท่านชายใหญ่ จักรพรรดิเจียชิ่งจึงเลื่อนให้เป็นพระชายารองขององค์ชายเหมียนหนิง พระนางเซี่ยวเหอรุ่ยฮองเฮาจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ทรงปฏิบัติหน้าที่ในฐานะฮองเฮาของจักรพรรดิเจียชิ่ง และพระมารดาเลี้ยงขององค์ชายรองเหมียนหนิงได้เป็นอย่างดี โดยไม่มีขาดตกบกพร่อง ถึงแม้ทั้งสองพ่อลูกจะชิงชังพระนาง แต่พระนางกลับไม่เคยทรงถือโทษโกรธเคือง ความดีของพระนางทำให้ในภายหลังทั้งสองพระองค์ต้องเปลี่ยนใจ กลับมาเข้าใจและยอมรับพระนาง ในปีเจียชิ่งที่สิบแปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม พระชายารองสกุลถงเจีย ประสูติท่านหญิงใหญ่ ตวนหมิ่นกู้หลุนกงจู ท่านหญิงใหญ่ทรงเป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิเจียชิ่ง และองค์ชายรองเหมียนหนิงเป็นอย่างมาก แต่ในปีเจียชิ่งที่ยี่สิบสี่ เดือนสิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ท่านหญิงใหญ่ก็ทรงสิ้นพระชนม์ ด้วยพระชนษาเพียงเจ็ดปี ทรงโปรดให้ฝังพระศพไว้ที่สุสานชิงตงหลิง มณฑลเหอเป่ย ในปีเจียชิ่งที่ยี่สิบห้า เดือนเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จักรพรรดิเจียชิ่งก็เสด็จสวรรคต องค์ชายรองเหมียนหนิง ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นจักรพรรดิเต้ากวง เนื่องจากเป็นโอรสของจักรพรรดิเจียชิ่ง ที่ประสูติจากพระชายาเอก จึงมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการสืบราชบัลลังก์ หนึ่งเดือนถัดมาก็ทรงสถาปนาพระนางเซี่ยวเหอรุ่ยฮองเฮาจากสกุลหนิวฮู่ลู่เป็นพระนางกงฉือฮองไทเฮาและย้ายไปประทับที่พระตำหนักโซ่คังกง พระนางกงฉือฮองไทเฮาแนะนำให้จักรพรรดิเต้ากวงสถาปนาย้อนหลังให้กับพระชายาเอกสกุลหนิวฮู่ลู่เพื่อความมั่นคงของราชบัลลังก์ทรงเล็งเห็นว่าสกุลหนิวฮู่ลู่มีอำนาจพอที่จะสนับสนุนจักรพรรดิเต้ากวงได้และให้อภิเษกสมรสกับสตรีจากสกุลหนิวฮู่ลู่เพื่อรักษาไว้ซึ่งฐานอำนาจ สองเดือนถัดมาในปีเจียชิ่งที่ ยี่สิบห้า เดือนเก้า จึงสถาปนาย้อนหลังให้พระชายาเอกจากสกุลหนิวฮู่ลู่เป็นพระนางเซี่ยวมู่เฉิงฮองเฮา หลังเสร็จสิ้นพิธีไว้อาลัยให้กับจักรพรรดิเจียชิ่งในปีเต้ากวงที่สอง เดือนสิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง จักรพรรดิเต้ากวงก็แต่งตั้งพระชายาเอกจากสกุลถงเจียขึ้นเป็นฮองเฮา พระชายารองจากสกุลนาล่าเป็นพระชายาเหอผิน พระชายารองจากสกุลฟู่ฉาเป็นพระชายาเถียนผิน สตรีจากสกุลหนิวฮู่ลู่อีกสองคนเป็นพระชายาฉวนผินและพระสนมเสียงกุ้ยเหริน และสถาปนาย้อนหลังให้กับพระอนุชายาชาวฮั่นที่สิ้นพระชนไปแล้ว พระอนุชายาจากสกุลซุนเป็นพระสนมติ้งกุ้ยเหริน พระอนุชายาจากสกุลเจ้าเป็นพระสนมผิงกุ้ยเหริน จักรพรรดิเต้ากวงเมื่อขึ้นครองราชย์บ้านเมืองอยู่ในสภาวะย่ำแย่ประสบปัญหาการทุจริตฉ้อราษฎร์ของพวกขุนนางที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยจักรพรรดิเฉียนหลง และยังมีปัญหาเรื่องฝิ่นที่ระบาดหนัก ทำให้จีนเสียดุลการค้าให้กับชาติตะวันตก เงินในท้องพระคลังขาดแคลน พระองค์จึงทรงหาทางกำจัดขุนนางกังฉิน ขุนนางที่ไม่เอางานเอาการ และมีนโยบายประหยัดงบประมาณแผ่นดิน โดยให้เชื้อพระวงศ์ทุกพระองค์ รวมถึงขุนนางในราชสำนัก ร่วมกันประหยัดเพื่อลดค่าใช้จ่ายของราชสำนัก โดยมีพระองค์เป็นแบบอย่าง ค่าใช้จ่ายส่วนพระองค์ จากเดิมได้รับจากท้องพระคลังปีละสี่แสนตำลึง พระองค์โปรดให้ลดเหลือสองแสนตำลึง ให้ลดเครื่องเสวยเหลือเพียงมื้อละห้าชนิด งานเทศกาลที่เคยกินกันอย่างฟุ่มเฟือย ก็ให้ลดลงเหลือเพียงห้าชนิด ฉลองพระองค์ก็ทรงสวมแต่ฉลองพระองค์ตัวเก่าๆ ค่าใช้จ่ายของราชสำนักฝ่ายใน ที่ปกติปีละกว่าหนึ่งล้านตำลึง ก็โปรดให้ลดลงเหลือเพียงสองแสนตำลึง ในปีเต้ากวงที่สามเดือนเก้าตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสามฮองเฮาจากสกุลถงเจียเสด็จสวรรคต หลังจากนั้นพระองค์ก็ไม่ได้แต่งตั้งสตรีคนใด ขึ้นมาเป็นฮองเฮาพระองค์ใหม่ ในปีเต้ากวงที่ห้าเดือนสี่ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้าพระมเหสีฉวนเฟยจากสกุลหนิวฮู่ลู่ได้รับเลื่อนขั้นเป็นหวงกุ้ยเฟยพระชายาเสียงผินจากสกุลหนิวฮู่ลู่เป็นพระมเหสีเสียงเฟย จักรพรรดิเต้ากวงนั้นทรงชอบสตรีที่เป็นคนเงียบๆเรียบง่ายรักความสงบไม่วุ่นวายในปีเต้ากวงที่หก ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ทรงรับสตรีจากสกุลปัวเอ้อจี้จีเทอร์แห่งเผ่าเคอเอ้อชินมาเป็นพระสนมคนใหม่ในปีเต้ากวงที่หกเดือนสิบพระสนมคนใหม่ก็ประสูติพระโอรส องค์ชายรองอี้กางตัวหลัวซุนจุนหวัง หลังประสูติพระโอรส จักรพรรดิเต้ากวงก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นพระชายาจิ้งผิน แต่องค์ชายรองอี้กางสิ้นพระชนม์ไปด้วยพระชนษาเพียงสี่เดือน ในปีเต้ากวงที่เจ็ด เดือนสี่ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด พระชายาจิ้งผินได้รับการเลื่อนขั้นเป็นพระมเหสีจิ้งเฟยมีความหมายว่าพระมเหสีผู้เงียบสงบ ในปีเต้ากวงที่เก้าเดือนสิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้าพระมเหสีจิ้งเฟยประสูติพระโอรส องค์ชายสามอี้จี้ตัวหลัวหุ้ยจุนหวังเพียงแค่หนึ่งเดือนองค์ชายอี้จี้ก็สิ้นพระชนม์ในปีเต้ากวงที่สิบเอ็ดเดือนสี่ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด องค์ชายอี้เว่ยพระโอรสที่เหลืออีกเพียงพระองค์เดียวก็สิ้นพระชนม์ไปอีกองค์ ในปีเต้ากวงที่สิบเอ็ดเดือนหก พระมเหสีฉวนกุ้ยเฟยจากสกุลหนิวฮู่ลู่ประสูติพระโอรสองค์ชายสี่อี้จู่ และในปีเดียวกันพระมเหสีเสียงเฟยจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ก็ประสูติองค์ชายห้าอี้ฉงเหอซัวตุนชินหวัง ในปีเต้ากวงที่สิบสองเดือนสิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสองพระมเหสีจิ้งเฟยประสูติพระโอรสองค์ชายหกอี้ซินเหอซัวกงชินหวังในปลายปีเต้ากวงที่สิบสี่ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่พระมเหสีฉวนกุ้ยเฟยจากสกุลหนิวฮู่ลู่ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นฮองเฮาส่วนพระมเหสีจิ้งเฟยจากสกุลปัวเอ้อจี้จีเทอร์ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นกุ้ยเฟย